ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมไก่ยิงหนูครับผม ไก่หนูสแตนเลสครับผมแบบ ขายาวก็มาขาสั้นก็มีครับผมพี่น้องรอบนี้ครับผม ครับพี่น้องสนใจแบบขาสั้นแบบขายาวก็ ทักเข้ามานะครับเด้อครับผมสำหรับใส่ลูกไม้เด้อพี่น้องเด้อครับผมใส่ลูกไม้8-10มิลครับผม ครับ เป็นไก่สแตนเลสงานสวยงานดีครับผมพี่น้องยิงง่ายยิง คล่องยิ่งนิ่มครับผม มันมีลั่นครับผมพี่น้องครับรุ่นนี้ครับ ครับเป็นงานดีเจาะ ครับ เป็นรุ่นที่บ่ได้บากลูกหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมรุ่นนี้ครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าลูกก้นสิหักสิขาดครับผมพี่น้องครับ นี่เพราะว่าจะเป็นรุ่นขาสั้นขายาวครับผมมีมานำกันครับผมพี่น้องครับ เป็นงานสแตนเลสครับผมเซฟนกครับผม สวยแข็งแรงครับผมรุ่นนี้บ่เข้าสนิมครับพี่น้องใส่ลงไป ลืมลังบุละครับพี่น้อง ซื้อเท่าเดียวคุ้มครับตัวนี้ครับผมพี่น้อง ราคากับบ่แพงรันพอใช้หน่อยครับผม สำหรับใส่ลูกไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกแบบนี้ครับผม ครับนี่ พี่น้องขี้คร้านเฮ็ดก็ซื้อลูกน้ำพอใช้หน่อยไปมันพร้อมกันเลยครับผม ครับลูกก็มีขายให้พร้อมครับ ครับขานเฮ็ดก็โอ้เอาลูกมันได้พะยาย ก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ รอบนี้ก็มาหลายโตอยู่แล้วครับผมพี่น้อง เป็น บ่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวครับผมนี่เตรียมพร้อมไปถาพี่น้องครับผม สนใจจวดจัดเข้ามาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทักไลน์บ่เป็นก็โทรเลยครับพี่น้องครับผม โทรก็ได้ไลน์ก็ดีครับผมพี่น้องหรือที่ พี่น้องมักสองทางใดก็ เห็นคลิปก็ พิมพ์ซื้อที่อยู่คอมเมนต์ไปเรียบร้อยก็ไปใช้หน่อยที่เข้าไปตอบครับผม ตอบก็อาจจะช้าได้จักหน่อยครับผมเพราะว่าหางเทียมกับเน็ตช้ากับบ่เด้งจังซี่ก็ พี่น้องก็อย่าว่ากันครับผมหางเทียก็ บ่ทันเพิ่นก็เบิดไปก็รอรอบหน้าครับผมพี่น้อง ถ้าอยากให้เร็วก็โทรกิ้งกังมาครับผมรู้กันทันทีเลยว่ามีหรือบ่มีครับ ครับ เพราะว่าสิเป็นขายาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสำหรับผู้ที่เฮ็ดล่างซ้อนล่างเทิร์นก็เอาตัวนี้ไปครับผมพี่น้องนี่ หรือล่างบ่เทิร์นสิเฮ็ดเป็นแบบโครงไก่ในตัวก็เอาตัวนี้ไปครับผมพี่น้องนี่ ครับ เฮ็ดได้ทุกรูปแบบครับผมพี่น้อง ครับ มักแบบได้ไปแต่งใส่เอาครับผมพี่น้องครับ มีไก่รุ่นเก่าอยู่อยากเปลี่ยนใหม่ก็ จวดจัดเข้ามาครับผมพี่น้องครับรุ่นเก่ามันก็อาจสิบาก ลูกหลายจักหน่อยเนาะหางคนก็สิเป็นร้อนๆบ่มั่นใจโอ้สิบ่ขาดบ่ แต่ว่ามันก็บ่ขาดหรอกครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีไก่รุ่นเก่าไก่โบราณอยากเปลี่ยนใส่ไก่เซฟ ไกกล่องรุ่นใหม่จั่งซี้ก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ นี่ไกกล่องก็ดีครับผม ยิงง่าย บ่มีว่าสิกำจนว่าหัวสั่นดอกพี่น้อง แตะค่อยๆ ก็ไปแล้วครับพี่น้องครับ ยิงง่ายดีครับพี่น้อง สนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ราคาก็คือเก่าล่ะครับพี่น้อง 350 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม ของร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม สวัสดีครับ